สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ นี่คือผลของการมองกระจกข้างเดียวนะ มองในฝั่งขวาครับ ฝั่งซ้ายไม่มองกระจกครับ มันเลยเปซ้ายครับ เวลาถอยนะ ก็เลยเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอาสลิงครับ เดี๋ยวเอาสลิงมาดึงขึ้น เอาสลิงมาดึงขึ้นนะ มาตามเอาสลิงกัน เดี๋ยวไปเอาสลิงครับ อ๋อว่าไปป่ะ นี่ครับรถเสียเอครับ ตอนนี้ก็พาน้องส้มครับ MU ครับ มากู้รถครับ
แม่ไอ้แข็งเลยไอ้แข็งเลยมึง ตายสินะ
นี่ครับ พาน้องส้มมากู้รถดำครับMU 5เกียรติครับน้องส้มครับทีมงานนายดินครับ นี่มากู้รถดำครับ เบาๆเบาๆ <laughs> โอ้ยโอ้แรงจริงๆครับ ขึ้นเลยครับโอ้ โอ้ ยังวะ ได้คลิปหน่อยๆนึงโอ้ยยังวะ ว่า สุดจัดเลยครับ
เอาได้กินหน่อยๆละ ได้กินหน่อยๆนึงมาก็เล่นไงตัว
โอ้ โอ้ นี่หนังวะ
เอาไม่ใหญ่เลยเจ้ากระจายแอบไว้ รถไถลงน้องกันน่ะเอา
เอาเลยเอาเลย เอาไปโค้งมากูฮะ
เกี่ยว โอ้โหที่เกี่ยวได้เกี่ยวได้เนี่ยแล้วมันลอยสวยมากเนี่ย ไม่ใช่เนี่ย
มาต้องใช้แต่รถกูนี่นะที่มาตบสูบอย่างงี้
บอค่ะมันถอยไปทางขวาหน่อยมันไปเบียดทางซ้ายมันเบิ่งได้กระจกได้ทางขวา เรียบร้อยด้วย
เฮ้ยเอาได้ดินน่ะ ไม่ได้กับไปหรอกนะ
ดินมาปูไม่ก็ดินใจอีกตั้งหากเลย
กูบอกว่าให้เดินหน้ามาจักน้อยแล้วก็ถอยเราไปเทหมองมันแวกนั่นนะ มันเดินมาหาพี่มันถอยไปมันไปชิดซ้ายไปเลยมันก็เป๋เจิดไปเลย
ไปตกวันเดี๋ยวมั้งหัน
เออ อ่ะครับ มาแล้วครับคันที่สอง <laughs> เรื่องของเกียร์ <laughs> เอา ดูดิ ยามจะมีทริคหรือมีอะไรที่สามารถเอารถขึ้นเองได้ไหม ถ้าไม่ขึ้นจริงๆก็ ว้า คงจะไม่พ้น MU นะผมว่านะ นี่ครับเห็นผ้าใบไหม ผ้าใบ ดินมาทับผ้าใบแล้วมันดึงรถไว้ครับรถออกมาไม่ได้ รถออกมาไม่ได้เพราะผ้าใบ <laughs> มันจะมาอยู่เลยเอ้าคนก็โยกเอ้า เอ้า <laughs> อ๋อ ขึ้นแล้วนี่ ไปเลยไปเลย โอ้กระเตเลยเฮฟกันทั้งบ่อครับ <laughs> เอา เอาเป๋เอ้ยพี่เป๋เอ้ย โอ้แรงแรง โอ้แรง มีเปิดประตูมาแง้มดูครับ มีแง้มมีแง้ม <laughs> ลงทุนแท้เสียอามเลยไหม โอ้ โอ้ อย่าให้ถึงมือน้องส้มนะแค่นี้ไหม อีกแค่นึงอีกแค่นึงอีกแค่นึง เออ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  โอ้แรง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  แรงครับ ไปเราไปดันดินต่อ